สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับผม อยู่กับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ กำลังขึ้นล้อพายครับ อันนี้เป็นของ50นะครับผม ล้อใบพาย อันนี้4ใบพายครับ ตอนนี้กำลังทำการแสดงแล้วพี่น้อง
โอ้โห
อันนี้40ครับ มีทุกรุ่นครับ ได้ข่าวมาว่าพี่สันบอกมี62แล้วโอ้โห
ขี้โม้มากอะ
ฮะ
ขี้โม้มาก
ดูครับ ไม่รู้ว่าพี่สันทำอะไรเนี่ย
อันนี้เราทำแท่นกึ่ง
แท่นกึ่ง
ไม่ใช่แท่นกึ่งแท่นศูนย์
แท่นศูนย์ครับพี่น้อง
ทำทุกอย่างช่างต้องมีระดับ
ช่างต้องมีระดับใช่ไหม
โอ้ดูดิเจาะรูยังไงวะ
ดูนะว่าแต่ผมอะเป็นไงอะ
ไม่เจาะตรงอันเนี้ย
โห
มันมีตรงแล้วที่เจาะที่หลังอ่ะ
ตอนนี้มีโปรเจกต์กี่คู่แล้วนี่
สี
4คู่ โอ้ร้อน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  อันนี้เป็นของ40ใช่ไหมพี่สันที่กำลังทำเนี่ย
ไหน49
49อ่ะยันมาใช่ไหม ยันมา49ครับ ยันมา49อันนี้เป็นวงนอกนะ นูนตัดเองครับ นูนครับ ซื้อเหล็กมาพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ แสบหน้าแล้วตอนเนี้ย
ทำไม
ตู้นั่นทำเรื่องอีกแล้ว
ตู้อะไร
นั่นแหละ
หลงกูเหรอ
<laughs> โอ้
หลงกูหรืออะไรหรือกูหลง
กูลง อันนี้เป็นของ50อ่ะนี่ต้นแบบ ทำไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำพายนะ เราไม่ต้องโชว์คิดเชื่อมครับบอกเลยว่ารับประกันออกด้านหน้าร้านครับ โชว์คิดเชื่อมไม่ได้นะ
จ่าเรียกทุกอันใช่ไหม
จะเรียกทงงานโบก
ทำไมอ่ะ
<laughs> เสียค่าปรับ <laughs> จะได้สูตรไม่ได้สาร
ระดับมือโปร
สนใจสั่งได้ครับล้อพายครับ ตาม ราคา สอบถามกันมาได้ บอกเลยว่าจัดส่งทุกอาณาจักรครับ ทั่วประเทศหรือว่า
อ่ะ
แอฟริกาหรือว่าอังกฤษก็สั่งได้นะครับผม
ตัวเมียอะไรวะเนี่ย
เอาตัวเมียเหรอ ตรงไหม ได้อยู่
ไม่ตรง
เฮ้ยโบกวะ โอ้ยชิบหายแล้วสัน
เดี๋ยว
ฮะ มันโบกตัวไหน โอ้โห เครื่องตั้งศูนย์อะ ผมว่าตัวล่างว่ะ ตัวล่างตัวบน
บวกกับอันนี้
หื ตัวไหน ตัวสูตรแล้วอะนะ ตัวล่างว่ะพี่สันเนาะ
ตัวไหนวะ
ตัวล่าง
ตัวล่างไหนวะ
อืม
ตัวล่างไหนอะ
ตัวล่างนั่นแหละ แป้นอะ แป้นล่างอะ
นี่นะ
อืม
มันโบกมันตามหมดเลย อยากโบกรู้ไม่รู้อะ
หืม
ต้องให้ดู
<laughs> พี่ดองเอ้ย ดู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  ไม่มี ไม่มีอีกแล้วนี่
นี่ตกไปเยอะเลย
ฝั่งไหน
อันนี้สูงแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ชนละสูงละ นี่ตกแล้วเนี่ย
เครื่องมือล้ำสมัยพี่น้อง ไปซ้ำนี้ละ แบตซิหมด